สวัสดีครับ ผมเบลอีสานบ้านๆ ครับผม มื้อนี้นะครับ ก็เช้านี้นะครับ บรรยากาศดีครับ ก็สิพามานะครับ หาเก็บไข่เป็ดครับผม มื้อนี้อยู่ในคอกแล้วครับ ไปเบิ่งกันครับผม ก็นะครับ เป็ดรอบนี้จะบ่ได้ปล่อยครับ นะครับ เพราะว่านาดำแล้วแล้วครับ ก็สิให้กินเหยื่อกินหยังอยู่ในนี้นะครับ เป็ดเป็นเป็ดปักกิ่งครับ เป็นเป็ดกาบปักกิ่ง เป็ดกาบปักกิ่งนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้มันบ่ค่อยไข่ครับ เพราะว่าขังมันไว้ บ่ได้ปล่อยมันไปเล่นน้ำครับผม อย่าโดดออกคอกนะ เพราะว่าจะ นี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ ไข่สดๆ ครับผม โอ้ กระต่าก้นซ้อนตัวนี้ กระต่าก้นหลุนะครับ โอ้ หน่วยใหญ่ๆ เลยครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 หม่องนี้ 11 ฟองครับ 11 ฟอง มีฝังอยู่อีกครับ นี่เห็นบ่ <laughs> แต่บ่เคลียร์เบิ่งบ่เห็นเลยครับนี่ 12 13 14 15 16 ฟอง อยู่หลุมนี่ 16 ฟองครับ น่าจะเบิดแล้วครับหลุมนี้ ปกไว้ อยู่นี่อีกฟองหนึ่งครับ เป็น 17 ฟอง แต่ว่าอยู่ทางเขาอีก โอ้โห ใจเย็น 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 อยู่นี่อีกฟองหนึ่งครับ น่าจะเบิดแล้วครับ 17 ฟองครับผม ครับผม สำหรับมื้อนี้ครับผมก็ขอจบคลิปนะครับ เช้านี้นะครับ บรรยากาศเช้านี้พามาเก็บไข่เป็ดครับผม ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ เปิดไข่ต้มกินแล้วครับเช้านี้